แมงวันเผาเผาอยู่โอ้ตายเลยกินกับแมงวันนะ
สบายดีป้าลุงเนาะ
ตักกินเถอะเดียวเลยตายโอ้โหไปแมงวันจำ
ได้อะไรยังกินน่ะแกงนก
หัวเฮ้ย
ขัวนกไว้เลยเฮ็ดไว้แท้
เว้าหลายหนุกหนุกเขาแห่งหาย
ไปหาย
มื้อนี้เฮ็ดกินบ่ลุงเอ้ย อ้ายเพิ่นเฮ็ดกับข้าวสู่กินอีกแล้วมื้อนี้โอ้มักเองบ่นี่นะ
เอ้ยมากับมือ
มักกับมืออีป๊าดโต
เลียมือแหลบๆคนละเนี่ย
มื้อนี้ก็ อันนี้ให้ได้ อ้ายเพิ่นมักกับมือครับว่า
มัน
ปิ้งจามเอ็นคือเลยได้เพิ่นเฮ็ดนะโอ้เหลืองหอยเลยเพิ่นนึกว่าผม หอมอุ้มกุ้มบ่ลุงเอ้ย มักยังแน่นี่นะเฮ็ดเองนะ
โอ้ยใส่พวกซอสพวก หลายอย่างนะเครื่องมันนะ
บ่พี่ใส่ยังแน่นี่ <laughs> ทับพี่
โอ้ยอย่าไปถาม
ซอสยังเจ้าใส่ซอสยัง
ใส่พวกน้ำมันหอกน้ำมันหอยไปจ้ะ
โอ้
มันแซ่บ
ย ทางโต
มันเนื้อมันนุ่มมันนวลเด้อ
ซอสบ่มีจักหยด
โอ้
ตกลงเฮ็ดอยู่บ่นี่
มา
จามเอ็นบ่ลงคือว่าจามเอ็นหรือจามเนื้อจามเนื้อหรือจามเอ็น นี่บ่ลงไง
ไป
พ่อใหญ่บ่
ใหญ่มาแล้ว ใหญ่ โทรศัพท์
บ้านถ้าเป็นบ้านน้ำมันเฮ็ดไม้ขายเฮ็ดขายไม้กะว่าได้ไม้จักบาท
ห่วยตะกี้ไม้พันกีบได้ฉันนี่
เฮ้ยไปใหญ่โพดมันใหญ่บ่มันใหญ่โพดบ่
เอ้ายังบ่เชื่อ ไม้พันกีบได้ตะกี้น่ะไปซื้อตลาดปากซอง
อันนี้หั่นได้เออบ่อันคุมื้อนี่แล้ววะ แต่เป็นคุมื้อนี่ไล่ราคาไม้5,000ได้บ่
อันนี้นะ
ขายได้อยู่ไม้5,000
เขาขายเป็นคู่เลย
คู่ละ10,000
ขายเป็นคู่คู่ละเท่าไรคู่ละ5,000บ่คือเท่าไรแล้วบ่จ๊ะ
10โอ้มันก็ลุบหั้นแหล้วว่าคู่5,000เบิ่งนะคู่5,000ลุบ
หอมบ่
โอ้ยสุด
สุดยอดนี่มันขึ้นกับคนปิ้งไงลุง
5,000 ขึ้นคนปี้
มันขึ้นกับคนปิ้งไง
หอมพ่อใหญ่ว่ะ มัน
มันผลเนาะ
เอาใส่บ่เอา
มันสีกมองลุงเอ้ย สีกมองไป2-3โต
โอ้เราเขาได้ปลานิลนี่นะ
ใหญ่มิตรรุดนี่ได้เฮ้ยปะนินน่ะ
บ่
รุดนี่รุด
ได้ใช่นี่นะ
ใส่แล้วนะคล้องเด้อ
เอาเจ้าไปใส่ปลานิลดิ
เออมัน
จักโตนะ
ถือเป็นคู่ขาดมัดมันตัวใหญ่
อ้ายเพิ่นไปใส่เบ็ดใส่หมองปลานิลโอ้ลายมันใหญ่ปลานิลบ่ปลานิลกันได
โอ้ยกระซำนั่นโอ้ยยังน้อยได้นี่
อันนี้อันใด
เออ
อันนี้ยังน้อย
ยังใหญ่กว่านี้อีโตโลโลนี่เคยได้ ลำคลองธรรมชาตินี่
ลาบบ่แมลงนี่นะ
เอาเข้าตู้ไว้เด้อมันตาย
ลาบปลานิล ลาบกินบ่
โอ้ยแสบเด้อฮะอ้วนให้ได้ลุง
โอ้
เจ้าศิลาบ่แมลงนี่
<laughs>
เจ้าศิลาบ่ ลาบกินบ่แรงว่าสั่น คืออีกแล้วเด้อคือขนาดเลยว่ะ
เราสิลาบให้กิน ปลาตกลงเลย
เอามันหิว
เรียบร้อยแล้ว
มันใส่อัน
อันนี้ปลาต้ม
โอ้ผักถิ่มประมาณ
ปลาหนึ่งหมักนาวบ่นี่นะ
เฮ้ยเออปลาหนึ่งหมักนาว
อันนี้ฮันใด
แม่ขนาดพักไม่เคียงอ่ะ
ปลาหนึ่งหมักนาวลงเลยอ้ายเพิ่นไปหาปลานิลมา
เอาเลยไหม
โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ
โอ้ย
ในหม้อนะฮะ
นี่เลย
ตัวใหญ่เลย
ในหม้อนะ
แม่หมอก็มี เพิ่นว่าได้ปลา7-8โตวอันนี้บ่ปลา7-8โตว
เออได้ตัวใหญ่ 3-4ตัวให้ลุงตัวหนึ่งได้ในกระทังหั่นน่ะ
9 โตว เออ ไป มาเด้อลงเลยมื้อนี้ กินข้าว เป็นยังไง
น้ำนี่ก็สี
เป็นยังโอ้ย เป็นยัง
เป่าให้มันลงก่อน
สบายดีป้าลุงเป็นยังบ่กินบ่
กินโลดเป่าให้มันลงสดก่อนผมคิด โอ้เหงื่อไหลอีกก่อน
หืม
เหงื่อไหล
ใส่อีกเนี่ย
โอ้มันบ่เห็นดอกมันเป็นกระลุยลุย
มาบ่ลงเลยมื้อนี้ หากินบักกล้วยไป4หมา5หมา ไปได้เข้มเก่าไปจากตำบักหุ่งเลย
อ๋อคือบีบบักนาวใส่ถ้วยนั่นหรอ
เดี๋ยวสิตำบักหุ่งเปลี่ยนเมนูใหม่ บ่คืออยาก
แล้วเขาบอกกินเขาบ่อยากเขา ถ้ามันด่างมันเป็นแบบนี้ เฮ้ยเป็นไหน
ฮะ
มันเย็นแล้ว ให้บ่แห้งเอาบ่ เฮ็ดแจ่วบาน ปลาหนึ่งหมักนาว ขาวคุณพูนเลยว่ะจี
จีนป่าบริเลี้ยงลงแล้ว
ปลาธรรมชาติเลย
อืม
ได้4 ขีด
หืม
ได้ไปยัก4 ขีด
โอ้ตัวละครึ่งโลเลย
ได้หมด
ครึ่งโล
ช่วยหน่อย
น้ำปลา ข่อยไปอยู่ที่เจ้ากินน้ำปลาเบิดขวดหนึ่งก่อน
แต่เจ้าจุกินจีนตามมือเบิดน้ำปลาขวดหนึ่ง แม่นมันเกิดน้ำปลาขวดนะ อะไรแต่ละน้อยเนาะ
เอาบ่ค่อยกินเอาบ่ค่อยกิน
พอใจเพื่อนเนาะ
บ่ค่อยจังได้น้ำปลาเบิดขวดหนึ่ง
เอาบ่ค่อยกินน้ำปลาพอบ่ได้เด้อ
บ่ค่อย
นี่แต่กินปลาแดกตัวน่ะ
โตบ่กินค่อยโตกินแห้งจนเบิดขวดหนึ่ง อ้าว
บ่ค่อยกิน
โตสิว่าจังได้อะ
เอาบ่ค่อยกินไปได้บ่
เอาไปซองมือกลับมาน้ำปลาเบิดขวดหนึ่ง ย่างซีนใส่หม้อกระทะ อัน น้ำมันเบิดขวดหนึ่ง
มาเฮ้ยบ้ามันครับนี่ ทำน้ำลายไก่น้ำมัน แมงวัน กัดไปเนี่ย มันจะมากัดกินก่อนนะ
เจ๊
บ่ได้ก่อน
เดี๋ยวมันวันก่อนโอ้ย
คือว่าสิเลี้ยงแมงวันคือว่า
อืม ยังใคร
เขาจะเลี้ยงมันเลี้ยงยุงดีกว่า
เดี๋ยวยุ่ง
เลี้ยงยุงไว้ขี่บ่
บ่นะปลามันกิโลละแสน
ยุ่งเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเขาซื้อกิโลแสนเพื่อตามน่ะ ยุงอ่ะเรื่องอะไร
เฮ้ย ไปเอาหมาหัวใจยุงกับตับยุงมาขายให้ไหนกิโลละละ
ตัวเน่าเอาบ่ได้ตัวน่ะเขาตามันน่ะเข้าไปเห็ดหยังลูกกอกลูกก้อนน่ะ กิโลละแสน
ดูความคืนเนี่ย ดูก้อนนะ
ยาดี
อืม
ยาก็ได้กินน่ะอยู่ยงคงกระพันพันปีอยู่ไม่ตาย
รุ่มพันปีแหละ
อยู่พันปีพุ่น กินยาลูกก้อนนั่นตายุง
ตายุงนะ
ส่วนผสมมันหลายเขาส่งไปประเทศนอกพุ่น แซ่บนี่ผลิตด้วย ยุงเอามากัน
มาเขาเลยค่ะสิไปเอาน้ำมากินกินน้ำหมดแล้ว
ไป น้ำอยู่ใช้เฮ้ย
โอเค
ร้อยมีไปอีก
ร้อยมีได้น้ำเติมน้ำมันดิ เอาแถมอาม่าจกเขาให้แนบปั้น
เขามึงก็แม่แม่บอกนะ เอารถมาเล่นเลย ลูกพี่คือบ่อยู่ว่ะ เอ้าเห็นออกข้างนอกเด้
เป็นเกือบเลย
เห็นบ่เฮ้ย เห็นออกข้างนอกพุ่น
ไปหาเมียไป โอ๊ย
เฮ้ย
บักแรกมึงจะบอกเลยนะครับ แรกเอ้ยจะบอกไว้ฮะ หากินกับปลาลูกล่ะ มันยังว่าถึงเหนียวไป หลานนั่นอยู่เลย มันก็หัวเสือได้บักแดกน่ะได้มันเคยปีนแปะๆมันหัวเสือโอ้บักอะไร มึงอย่าไปมาเด้อ หนึ่งปลานี่ต้องแก่บักเล่นเฮ้ย หนึ่งปลาต้องแก่บักเล่น
ใช่นะจับเลย
บักเล่นไปเสียบพี่ ให้มันชุกๆกับมันเนียนใส่กับบักพริกปรุง แซ่บไปเลย
ไง
แนวมันเลย แล้วก็หนึ่งพวกกะหล่ำใส่น้ำ พวกตะพักตำลึง หนึ่งม้วนใส่กันนะให้มันหยดใส่น้ำหยดใส่ มันถึงนั่งอยู่แค่ มื้อหนา
อันนี้
มื้อหนาไปเก็บไปอยู่
พี่ได้ใส่บ่
มื้อหนาไปเก็บไปอยู่ หลายๆ มันขึ้นตามหัวนะ หน่อยไง
อิหยัง
เขาตำลึง
เป็นผักคือ
มันเป็นยอดเลย เอามาลวกกินมันหวานเลย เขาตำลึงกว่าเห็นมันอยู่ขึ้นน้ำมักจับมันเป็น
เจ้าคือว่าเอามา
ต้นผักตำลึง
เอาเมื่อก่อนเป็นยังไงว่าหวานชื่น
ทั้งตำเรื่องน้ำมันลวกกิน
อันนี้ไปลวกกินว่ะแซ่บ
เอามา
ไอ้เบิร์ดเอามา
ว่าซื่อๆมันสิได้กินบ่เต่าเอ้ย
เอาแม่เนาะ พอกี่ครั้ง
ว่าสุพังกับมันอยากไป
เอ้า มันไม่รู้มันเหมือนแบบนี้
กินอันนี้แหละ
ม่วนท้ายกินของเก่า ยอมครับ
เพิ่นสิว่าเมียขี้คร้านได้อหั่นเนาะ เพิ่นอยากเว้าได้อหั่นเนาะเพิ่นบ่กล้าเว้านะ ก็เลย
ว่าไปเหรอ
กล้าเว้า
เขาก็สิตีราคาไปนั่นแหละ
อืม
บ่าว่าบ่ได้ขี้คร้านสบายดีปะลุงกินข้าวเที่ยงน้องมอดเด้อ นี่ตำบักหุ่ง สีมือน้องมอดอย่างเนื้อ สีมือคุณสามี
เจ๊งเลย จะบอกนะแมวกูโตกระลาง
แกงหน่อไม้เก่า
ไอ้ป๊อบออกมาเนาะ
กระลาง
ปลา
ปลาบ่ แล้วแมวโตกระลาง
ปลากะละมัง
ตกหลังคาแล้ว
ฮอด
ว้ามือนี่นะแดด
เดินเรียนเหมือนแต่
40 องศา
10 โมง
มือนี่นะ40องศาเนี่ย ฮอดแล้ว
บ่ฮอด
ฮะ ฮ้อนเกิน
หนูน้อยกินแล้วเลยอย่ากวน
ฮะก็เนื้อมั้ย ว่านี่มันแดดนี่แว่นพอตกไป มันแดดด้วย มันเอายังมันเอาเฮ็ดปวกจำพ่อ
กินแล้ว
อืมให้ปวก
เลยเฮ็ดปวกมันเกิด
อืม บนอาจจะเอาไปปวก
เจ้าเราเกิดนี่บ่ได้เว้าเด้
พอทั้งปีมันมีให้ปวก
ดงบ่นับไปยิงอันบทประหารน่ะ ดงป่าจะนาคตัวนั้นน่ะ ปุ้ยเห็นบ่ปวกเป็นพ่นเป็นพ่นเนาะ เฮ็ดปวกบ่ งามเอ้าบ่จะบ่เชื่อ นั่นเป็นโพ่นขึ้นปวกนะ
ผมไม่ปวกผมไม่ปวก
บ่เชื่อ มี
อืมผม
ยามมันยามใด
ทั้งยังบ่ทันเกิดทั้งเฮามันเกิดก่อน
มึงสแต็กยังมึงอะนี่น่ะนี่สแต็กยังกะเฮ็ด
มันส่งมาแต่ลาวหุ่นเฮ็ดปวกไงนะเออ
เล่า
ชื่อขอนแก่นมันส่งมาแต่ลาวหุ่น
เฮ็ดปวกกูขอนแก่นเหี้ยบอกกูไม่ได้ไปขอนแก่นกูไปชัยภูมิกูไปอ่ะ
อะไร
อุดร
เอออุดิตแหละมันส่งมาแต่พุ่นแล้ว
มันคนละที่กันเลยกับเรา
บ้ามันก็ติดกับเรากัน
ตกลงจะไปหาเรื่อง
มึงอย่ามาเว้าเชียงใหม่เชียงรายมึงติดลาวนั่น
ตกลงกันที่ไปชื่อเรื่องจะไปหา
ไป
เอาว่าไปหาให้ปวกว่ะ
ไปหาได้
เอาว่ามือไหนว่าไปหาเฮ็ดปวกคือว่าบ่ทันออก
มันบ่ทันได้ มามันบ่ได้มันเกิดหลาย
เอาว่ะ โอ้โหไม่เนียนเลยนะเธอ
อันนั้นน่ะ อัน เฮ็ดปวกอันนั้นมันส่งมาแต่ลาวพุ่น ส่งมาแต่ลาวพุ่น
อยู่ลาวนี่เฮ็ดลายบ่รู้เลย
เฮ็ดปวก เออ
อันแม่น้องมอดได้อัน
มันส่งมาแต่ลาว
ถ่ายมาให้เบิ่งอัน
แต่มันแพงกิโลละพัน
ถ่ายมาให้เบิ่งนะเต็มเลยป้าลายเลยเป็นตา
ไผเสือคอมเมนต์มาเด้อ ไผเสือคอมเมนต์มา ไผบ่เสือคอมเมนต์ด่ามันโลด
อะไร ว่าจังได๋
ปานนั้นบ
เชื่อว่า
่สิว่า
ไผบ่เสือไผบ่เสือไผบ่เสืออัน
มันส่งมาแต่ลาวพุ่นนี่
อ้ายน้องมอดว่าเฮ็ดปวกบ่ส่งมาแต่ลาวเลยคอมเมนต์ด่าแล้วโลดเด้อ
ลาวหลาย
มันส่งฮอดอัน ตลาดที่เมืองแม่งเต็มเบิดเลย
เว้าป้าดูสิเธอแดงเอ้ย
เฮ็ดบวกนะ เอาเฮ็ดบวกนะมันส่งมาแต่ลาวพุ่น
อายเขาบุเข้าหูเนี่ยเฮ้ย
แถบนี้มันบ่ให้มันเกิด
โอ้ย อายคนที่เขาหูเนี่ยเฮ้ย
ฝนยังบ่ตกทั้งนี้นะ ทั้งเฮากินจนเบิดพุ่นทั้งนี้เฮ็ดปวกนั่นยังดอกแต่โปรตีนนี่ทั้งเนี่ย เฮ็ดปวกนะ ถ้าเบิ่งบ่สิว่า ทั้งเฮาน่ะบ่กิน ทั้งใหญ่ๆแล้วมันก็ออกก่อน ดอกคำโปรตีนโปรตีนดอกดำๆ
เฮ็ดบ่หัวออกบ่ทำบัด
เฮ็ดปวกหวยเอาได้ออก เหมือนปวกโคกพี่
มีค่ายใหญ่อ๋อก็ได้ได้เยอะ
เออเฮ็ดปวกหวยเฮ้ย
เฮ็ดปวกหวยออกบัดค่ะ
คันเฮ็ดปวกโคกนะมันสิขาต่อๆแต่ดอกมัน
แฟน ผู้ใดก็ได้ผู้ใดก็ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดปวกหวยขาเงา
อืม มันขามันเป็นใหญ่เลย
อืม เคยเฮ็ดปวกกินทรายแต่เฮ็ดปวกโค้งค่ะ
คานขามันใหญ่อวบ ขาขาว
มันของเขายังหุ่น
เฮ็ดปวกดันสร้างค่ะขาวๆ
โอ้ยมีแต่ขาวอวบใหญ่ๆอันนั้นน่ะ เออเฮ็ดปวกอ่ะ นี่ดอกใหญ่ๆแว่ใหญ่ๆ
ดูเฮ็ดบ่ละ อืม